มาจ้าพี่น้องอีป่ายซื้ออีกเจนเกยจ้ะมีครับเมื่อนี้มีอืมมีจ้าเมื่อนี้มีพุงมาีบบรอยแล้วพี่น้องโอ้ตะบันไหลกินมมบดดอกน้ำซุปก็ลืมเอาส่วนมากพี่น้อง แบบใส่หิ้อเกาหรอครับข้าขาเข่ากันหือเก่าไปห่อคนมาพักกินแกงยั้งก็เข่ากันไดด ใบลิ้นฟ้าอืมอืมกินแบบเกาหลีบ่ะอืม,ม พี่นสารพุทธคุณมันดีได้พี่น้องไปอ่านบางเรื่องคุณเด๋กินยากกัวันละสองสามหน่วยก็ได้อันนี้ก็ดี ใบลิ้นฟ้าเนี่ยอืมขออนุญาตด้วยพี่หนุองอด้วยน้ำซุปเกี่ยวครับ ฝ่าตกเด้กฝน

啊！对，啊！对，啊！对，啊！啊！对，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 啊！对 นั่ก็ได้เลยครับได้เลยครับใช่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 ช่ใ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 ช 好了不不长。